สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel เราจะบอกและจะมาพูดคุยกับทุกๆท่านนะครับว่าการวางตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะต่อสังคมบนโลกใบนี้นะครับ การวางตัวแล้วก็การสร้าง connection ที่ดี สำคัญมากๆนะครับคนที่ประกอบอาชีพศิลปิน ตรงนี้อยากให้ทำไว้เนาะเพราะว่ามันมีผลต่อองค์กรของพวกเรานะครับหมอลำเสียงวิหคเนี่ยเขาคือมืออาชีพ องค์กรของเขาไม่ได้เป็นองค์กรที่ใหญ่โตอะไรนะครับท่านผู้ชมคงคิดตามแอดนะครับว่าเอ๊ะทำไมองค์กรเล็กๆแบบนี้แต่สามารถทำให้ศิลปิน ดังไปถึงต่างประเทศได้ เราสังเกตจากการ reaction ของชาวต่างชาตินะครับ reaction ต่างๆที่เข้ามาเนี่ยคือมากมายมหาศาลมาก ถือว่าเยอะนะสำหรับองค์กรเล็กๆที่สามารถมี connection ที่ คนเอาไปทำ reaction เอาไปพูดคุยกันอะไรประมาณนี้ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย ชาวต่างชาติก็ชอบเพลงน้องอาอายนะครับ เราเห็นได้จาก การทำงานของศิลปินเสียงวิหค ทุกคนในองค์กรไม่ได้ทำเฉพาะงานอย่างเดียวแต่ก็ยังมีงานสังคม งานที่ เรียกว่าไม่ใช่งานแต่เป็นการช่วยเหลือดีกว่านะนอกเหนือจากการทำงานและหน้าที่ก็คือการช่วยเหลือสังคม โดยการเจอท่านประวิตรเมื่อวันก่อนเนาะเราก็เห็นกันอยู่แล้วก็ได้ทำเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับ เรื่องของตัวแทนหัวหน้านกนะอย่าง คุณเอกวิรศักดิ์นะครับเขาก็ทำหน้าที่ของการเป็นตัวแทนในการมาร่วมช่วยเหลือรับข้าวสารอาหารแห้งนะครับบริจาค พร้อมเครื่องดื่มด้วยนะในครั้งนี้แล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่หนองคายนะครับ เรียกได้ว่าคนไทยเนี่ยไม่ทิ้งกันหมอลำเมืองอุดรก็รักกันปกตินะก็รักกันคนอีสานรักกันครับ ไม่ทอดทิ้งกันปกป้องแล้วก็ มีความยุติธรรมนะมีความยุติธรรมมากๆแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องชาว คนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น connection ที่ดีแล้วก็การช่วยเหลือที่ดีสำนึกที่ดีความคิดที่ดีทัศนคติที่ดีมาจากหัวหน้านกพงศกร ส่งผลไปยังต่อลูกน้อง เราจะเห็นได้เลยว่าทุกคนทำงานแทนกันได้ทุกคนสามารถที่จะมีบทบาทและหน้าที่ตรงนี้ในสิ่งที่ดีนะครับในการช่วยเหลือ ทำแทนกันได้หมดไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ทุกคนสามารถมีจิตสำนึกที่ดีได้มันเกิดจากผู้นำที่ดีครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นบอสนุบอสนกนะครับ ทุกคนมีทัศนคติที่ดีส่งผลไปยังลูกน้องลูกน้องก็ทำงาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทุกคนก็เต็มใจที่จะช่วยในงานในครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่และงานโชว์นะที่จะออกให้เราได้เห็นเร็วๆนี้ตามต่างจังหวัด แล้วก็เราก็ได้เห็นการช่วยเหลือน้ำท่วมของพวกเขา เราก็เห็นได้เลยนะว่า เขาทำงานกันดีมากๆ เขาช่วยเหลือกันดีมากๆ เขาไม่ทอดทิ้งกันจริงๆ ไม่ใช่แค่น้ำลายนะแต่ทำจริงๆ ทำก็คือกระทำนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่ดี ที่ส่งผลให้องค์กรเล็กๆ เติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถือว่ารวดเร็วนะ เราถือว่าฤดูกาลปีที่5เนี่ยมาแรง แล้วก็เป็น ปีที่ศิลปินในเสียงวิหคได้รับคำกล่าวชื่นชม แล้วก็ได้ connection ต่างๆ คนที่ติดต่องานมา แล้วก็คนที่ เห็น องค์กรหมอลำเสียงวิหคทำงานไม่ว่าจะเป็นสื่อเกาหลี สื่อต่างประเทศ ทางโซเชียลมีเดียอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ คนดังต่างๆนะครับได้เข้ามาทำ reaction ได้เข้ามาให้ความสนใจกับองค์กรนี้นะ เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ดีที่หัวหน้าทำไว้ส่งผลต่อลูกน้องทำให้ลูกน้องเนี่ยเป็นคนที่มีจิตสำนึกที่ดีทำให้ศิลปินในองค์กรเนี่ย มีการก่อร่างสร้างตัวที่ดีขึ้นมา แล้วก็โดยเฉพาะน้องอาอายอันนี้ขอชื่นชมเลย นี่คือเสียงวิหค นะครับ คือเด็กเสียงวิหคของแท้ที่ สร้างชื่อเสียงให้กับคนในนามชาวหมอลำเสียงวิหค นะก็ต้องขอชื่นชมด้วย เพราะว่ามันส่งผลกระทบไปหมดเลยในทางที่ดีในทางที่บวก แล้วก็การเจอท่านประวิตรในครั้งนั้นนะครับ ก็ทำให้ เสียงวิหคเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ มันก็เป็นการต่อยอดองค์กรด้วยเนาะเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคนรักคนเกลียดอะไรนะ คนจะเกลียดท่านประวิตรหรือคนจะชอบท่านประวิตรมันก็เป็นเรื่องของคนอื่นเขาไม่เกี่ยวกับการที่ไปเจอกันกับเสียงวิหค เพราะว่าเสียงวิหคเขาก็ต้อนรับเสมอนะครับ เขามีพลังบวกนะไม่ใช่ว่าเห็นใครเกลียดก็เกลียดตามประมาณนี้นะครับ นะเป็นเรื่องธรรมดา เนี่ยแหละคือวิสัยทัศน์ของหัวหน้านกพงศกรหัวหน้านุ ที่จะส่งผลไปถึงลูกน้อง นะครับแล้วก็ลูกน้องเขาก็มีทัศนคติที่ดีแทบทุกคนเลยนะ แล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะมอบให้กับแฟนคลับทำให้แฟนคลับเนี่ยรักองค์กรนี้มากขึ้น รักพ่อจ๋ารักลูกจ๋านะลูกจ๋าสร้างชื่อเสียง ให้คนรู้จักเมืองนอกรู้จักนะครับ ได้ทำความดีได้ช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับโอ้โหมีข่าวที่ดีเยอะขึ้นมาเต็มไปหมดสื่อต่างประเทศเกาหลีก็มาทำข่าวนะครับนี่คือสิ่งที่ดีคือสิ่งที่น่าจดจำแล้วก็ต้องควรทำไปตลอดนะแล้วก็เอามาวิเคราะห์กันนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันสำหรับการรับฟังขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันในช่วงต่อไปนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ